พัทยาคือส่วนหนึ่งในพื้นที่สีแดงนะครับซึ่งได้รับผลกระทบรอบ2ซึ่งค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัส ท่านนายกก็ได้ประกาศว่า 28 จังหวัดนั้นให้สบคหรือผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 28 นั้นเนี่ยสามารถดำเนินการสั่งปิด โรงแรมได้ แต่คำสั่งที่ออกมาครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะเยียวยา พนักงานโรงแรมนะครับที่มีประกันสังคม เพื่อที่จะได้การเยียวยา ส่วนหนึ่งจากรัฐบาล เมื่อมีการสั่งปิดมาแล้วก็ทำให้เกิดการสับสนว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าวันสองวันนี้ซึ่งตัวเลขซึ่งเป็นศูนย์แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนสีจากสีแดงอาจจะมาเป็นสีน้ำตาลหรือจะมีการเปิดเมือง ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนของราชการในการปิดเพื่อช่วยเหลือ นะครับ สำหรับผู้ประกันตนพนักงานโรงแรมต่างๆนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนในการที่จะดำเนินการเปิดเมืองก็คือส่วนหนึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะมีอย่างที่กล่าวก็คือเปลี่ยนสีแล้วก็เปิดเมืองประกาศเปิดเมืองพัทยาผ่อนคลาย จริงๆนักท่องเที่ยวที่สับสนหรือโทรมาถามสอบถามว่าแล้วจะดำเนินการอะไรอย่างไรในการที่จะมาเที่ยวมีโรงแรมพักโรงแรมนั้นมีบางโรงแรมที่สามารถเปิดอยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ที่ไม่ไหวก็คือปิด ส่วนที่ยังพอไหวก็คือเปิด ท่านหรือนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะ เป็น ผู้ที่จะมาชมความเป็นธรรมชาติ ชม สิ่งสวยงามในเขตเมืองพัทยารวมถึงพักโรงแรมถูกๆนะครับที่ยังเปิดดำเนินการอยู่ทุกวันนี้รองรับนั้นเนี่ยท่านยังสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาได้เมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านก็จะมีความสุขมีความเป็นธรรมชาติและความเงียบสงบนะครับเพราะว่าเมืองพัทยาเองนั้นเนี่ยก็มีความคึกคักเมื่อในอดีตแต่ตอนนี้เรา ขายธรรมชาติขายความสงบโดยธรรมชาติในตัวเองเพราะฉะนั้น คงจะเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเองโควิดตอนนี้ในเขตเมืองพัทยาเองก็ไม่มีนะครับ 8-9 วันแล้ว แล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมได้โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับศูนย์สบคต่างๆนั้นก็ได้เข้มงวดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์รอบ3รอบ4อะไรต่างๆตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านเองเที่ยวพัทยานะครับด้วยราคาที่ถูกแล้วก็ มีความสุขกับธรรมชาติจริงๆตอนนี้ความเงียบสงบครับ